ทำลิปบาล์มด้วยการใช้ไขผึ้งและน้ำมันธรรมชาติกับวิตามินอี ขั้นตอนการทำคือละลายไขผึ้งกับน้ำมัน เสร็จแล้วก็พอเย็นแล้วก็ใส่วิตามินอี แล้วก็ลงบรรจุภัณฑ์ได้เลยค่ะ